คุณผู้ชมครับปกติแล้วเวลามาแวะปั๊มน้ำมันเนี่ยมาทำอะไรกันบ้างครับ ข้อที่ 1 มาเติมน้ำมัน เอาอันเนี้ยเต็มถังเลยนะน้องขอบใจมาก หรือว่ารู้สึกหิวจนต้องมาแวะหาอะไรกิน หรือจะแวะมาเติมลมยางที่นี่ก็ได้ แวะมาเข้าห้องน้ำก็ได้นะครับอันนี้ผมแวะบ่อยว่าแล้วก็รู้สึกปวดท้อง แวะสักหน่อยดีกว่าครับ ทางนี้ หรือจะแวะมาซื้อรถยนต์คันใหม่ก็ได้นะครับฟังไม่ผิดครับในสถานีบริการน้ำมันมีรถยนต์ขายด้วยครับ ที่นี่คือสถานีบริการ PTT Station Flagship วิภาวดี 62 ซึ่งก็เป็นโครงการใหม่นะครับของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR ซึ่งก็จะเป็นโครงการต้นแบบใน PTT Station ต่อจากนี้ในอนาคตด้วยครับ ใครที่ผ่านไปมาบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตช่วงขาเข้าก่อนจะถึงสโมสรตำรวจน่าจะเคยเห็นสถานีบริการน้ำมันแห่งนี้ครับซึ่ง OR เปิดให้บริการบนพื้นที่ 10 ไร่ลงทุนไปกว่า 600 ล้านบาทเพื่อให้เป็นต้นแบบสถานีบริการน้ำมันแห่งอนาคตที่โฟกัสธุรกิจ Non-Oil 70-80% ตามไลฟ์สไตล์การใช้บริการของลูกค้าในยุคนี้หรือจะเรียกได้ว่าที่นี่คือ community mall ที่สามารถเติมน้ำมันได้นิดหน่อยก็ได้ครับ PTT Station Flagship วิภาวดี 62 แห่งนี้เป็นสถานีบริการต้นแบบหรือว่า Flagship ของ OR ผสมผสานแนวคิดการบริหารจัดการแบบ SDG ทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ S หรือ Small เปิดโอกาสให้คนตัวเล็กสามารถทำธุรกิจได้โดยมีร้านไทยเด็ดต้นแบบที่สนับสนุนสินค้าชุมชนจากทั่วประเทศมาขายที่นี่ครับ ต่อมาคือ D หรือว่า Diversify สร้างโอกาสให้ร้านค้าหรือแบรนด์ต่างๆในเครือ OR และพันธมิตรตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของผู้บริโภคครับ และ G ก็คือ Green ครับการสร้างสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ Healthy Environment โดย OR ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการสถานีบริการแห่งนี้ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิลครับ สำหรับพื้นที่ retail ของที่นี่มีขนาดใหญ่ 5,000 ตารางเมตร มากกว่าปั๊มไซส์กลาง 5-10 เท่า เพราะปั๊มไซส์กลางเนี่ยใช้พื้นที่ 3-4 ไร่ มีพื้นที่ retail ประมาณ 500-1,000 ตารางเมตรเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีจุดชาร์จ EV Centralized Charger ให้บริการ 6 หัวชาร์จพร้อมกัน รองรับการชาร์จไฟสูงสุด 180 กิโลวัตต์ และที่นี่ยังมีโชว์รูมรถยนต์ BYD ตามแนวโน้มความต้องการรถไฟฟ้าหรือว่า EV ที่เพิ่มขึ้น โดยโชว์รูมแห่งนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่ามีถึง 2 ชั้นด้วยกัน มีรถ BYD มาจอดโชว์ให้ลองชมครบทุกรุ่นเลยแหละครับ คอนเซปต์ของการทำที่นี่คืออะไรอะครับ
ครับผมสถานีบริการน้ำมัน PTT Station Flagship วิภาวดี 62 สถานีแห่งนี้เนี่ยครับวันนี้เราออกแบบรูปแบบพิเศษขึ้นมาเลยเพื่อ ทำเป็นต้นแบบนะครับในการตอบสนองผู้บริโภคนะครับที่มาใช้งาน
ครับ
ให้ครบครันนะครับทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดใหม่ต่างๆครบถ้วนอยู่ในนี้เหมือนห้างสรรพสินค้าเหมือน community mall ขนาดย่อมๆของเราเลยนะ
ถ้าพูดถึงพลังงานโอ้โหด้านหลังก็ยังคงมีการจำหน่ายน้ำมันอยู่นะครับโอ้ตรงนี้มีเยอะแค่ไหนครับ
เราออกแบบสถานีนี้ขึ้นมาพิเศษเลยนะครับว่าทุกๆจุดจอดในการบริการน้ำมันเนี่ยสามารถเติมน้ำมันทุกๆชนิดที่เรามีนะครับใน PTT Station ได้หมดเลยเรามีครบเพราะว่าทุกจุดจอดสามารถเติมได้ทุกผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เรามีมือจ่ายหรือว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศเลย
แล้วที่นี่มีการออกแบบให้ประหยัดพลังงานด้วยใช่ไหมฮะในการใช้พลังงานที่นี่
แน่นอนครับ สำหรับพลังงานหลักที่ใช้ในสถานีบริการของเราเนี่ยก็คือพลังงานไฟฟ้านะครับเราออกแบบให้ใช้ติดตั้ง solar roof นะครับ solar rooftop และทุกๆหลังคาของเราเนี่ยมีโซล่าติดหมดแล้ว
ครับ
และเรามีกำลังการผลิตพลังงานไฟฟ้าเกือบ600 กิโลวัตต์ peak นะครับ
ครับ
ซึ่งมันรองรับการใช้งานในช่วงกลางวันได้เกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงเราติดตั้งแบตเตอรี่ด้วยนะครับขนาด160 กิโลวัตต์อาวร์นะครับที่สามารถเอาไว้จัดเก็บพลังงานไฟฟ้าในช่วงที่ผลิตในช่วงกลางวันแล้วเหลือและจัดเก็บไว้ได้แต่ทั้งหมดแล้วก็ยังไม่เพียงพอนะก็ยังมีส่วนเหลือซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มีการซื้อพลังงานหมุนเวียนที่เป็นลักษณะของเอกสารสิทธิ์เราเรียกว่า REC นะครับ Renewable Energy Certificate เข้ามาเพื่อ offset การที่จะทำให้ สถานีแห่งนี้เนี่ยใช้พลังงานไฟฟ้า ที่เป็นพลังงานสะอาดทั้งหมด รวมถึงเป็นพลังงานหมุนเวียนทั้งหมดรวมกันนะครับ
นอกจากหัวจ่ายบริการน้ำมันแล้วที่นี่ยังคงมีที่ชาร์จ EV ด้วยใช่ไหมครับที่นี่ที่ชาร์จ EV เป็นแบบไหนยังไงบ้างฮะ
OR เราพัฒนาพลังงานสำหรับยานยนต์นะ Seamless Mobility รองรับการเปลี่ยนผ่านหรือปรับเปลี่ยนพลังงานเชื้อเพลิงและยานยนต์ในทุกรูปแบบและปัจจุบันเนี่ยมันมุ่งเน้นมาสู่พลังงานสะอาดที่เป็นพลังงานไฟฟ้า
ครับ
นะครับวันนี้ OR เรามีEV Charging Station Point เนี่ยกว่า 800 สาขาทั่วประเทศแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็น DC Quick Charge หรือเครื่องชาร์จเร็วมากกว่า 80% นะเราก็จะวางแผนที่จะขยายอย่างต่อเนื่องปีนี้นะจาก 800 เนี่ยเราตั้งใจจะเพิ่มอีก 600 เป็นอย่างน้อยนะครับเป็น 600 สถานีที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็น DC Quick Charge เหมือนเดิม
ครับ
เครื่องชาร์จเร็วนะครับที่เหมาะกับ การเดินทางนะครับการเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้สำคัญเนาะเพราะว่าคนอยู่ในกรุงเทพส่วนใหญ่มีบ้านเนาะชาร์จบ้านได้ชาร์จที่ทำงานได้แต่การเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยสำคัญมากวันนี้
ครับ
OR เรามีติดตั้ง DC Charger ไว้ทั้งหมดครบ 77 จังหวัดแล้วนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับส่วนปีนี้เนี่ยเรามีแผนที่จะ ติดตั้ง EV ครับกระจายออกไปจากกรุงเทพออกจากกรุงเทพออกไปเนี่ย 200-300 กิโลเมตรเนี่ย ในทุกๆภาคเนี่ยเราก็จะตั้งครับเพื่อเอาไว้รองรับการเดินทางในช่วงวันหยุดยาวของประชาชนนะครับ
พื้นที่ retail ที่นี่มี partner กลุ่มอาหารและเครื่องดื่มหรือว่า F&B รวมทั้งธุรกิจบริการอื่นๆ เปิดให้บริการรวมกว่า 30 แบรนด์ครับ ยกตัวอย่างเช่นร้านโอกระจูที่นี่สาขาพิเศษครับ เพราะว่ามีให้บริการถึง 2 ชั้น ที่นั่งเยอะไม่ต้องรอคิวนาน รองรับลูกค้าได้มากกว่า 180 ที่นั่ง หรือว่าถ้าใครเร่งรีบอยากได้อาหารสุขภาพมื้อพิเศษ โอกระจูสาขานี้มีให้บริการ Drive Thru ครับเพื่อรองรับลูกค้าเข้ามาซื้ออาหารกินระหว่างเดินทางเข้าเมือง รวมถึงยังมีเมนูพิเศษที่มีมากกว่าสาขาอื่นๆด้วย และที่พิเศษสุดๆ คงหนีไม่พ้นคาเฟ่ Amazon Concept Store บนพื้นที่ 2 ชั้น ซึ่งเป็นรูปแบบพิเศษมากๆเลยครับ คาเฟ่ Amazon แบบพิเศษเอาแปลว่าเป็น Amazon Concept Store ใช่ไหมครับความพิเศษของที่นี่คือยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าคาเฟ่อเมซอนวันนี้เรามีกว่า 4,000 สาขา concept store เนี่ยปัจจุบันเรามี 3 สาขา นี่คือ 1 ใน 3 นั่นเอง
ครับ
นะครับคือการออกแบบในรูปแบบพิเศษนะครับมันต้องมีอะไรหลายอย่างพิเศษ โดยเฉพาะเมนูพิเศษ
ครับ
เรามีเคาน์เตอร์พิเศษที่เราเรียกว่า concept bar มี product หรือสินค้า พิเศษพิเศษ เช่นเมนูพิเศษเม็ดกาแฟพิเศษ
ครับ
ที่เลือกได้นะครับลูกค้าเข้ามาก็เลือกได้ว่าอยากได้เม็ดกาแฟ specialty แบบไหนให้หาที่ไหนไม่ได้ก็มีอยู่ไม่เกิน
ครับ
3 สาขานั่นเองนะปัจจุบันรวมถึงบางสินค้าพรีเมียมนะพวก
ครับ
gift set ต่างๆที่เสร็จก็มีที่นี่ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีการออกแบบ ในคอนเซปต์พิเศษ เช่นที่นี่เนี่ยเราเรียกคอนเซปต์ว่าคอนเซปต์คาเฟ่อเมซอน X People
ครับ
นะครับคือการออกแบบเพื่อผู้คนเพื่อลูกค้านะครับ ที่สามารถเข้ามาใช้บริการได้ในทุกๆ วัตถุประสงค์ในทุกๆรูปแบบ เรามีการออกแบบที่นี่ไว้เป็นพื้นที่ 2 ชั้นครับโต๊ะเก้าอี้ชุดตกแต่งทั้งหลายเนี่ย
ครับ อืม
วัสดุตกแต่งทั้งหลายเนี่ยผลิตมาจากวัสดุรีไซเคิล
ครับ
upcycling ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ได้ทำลาย สิ่งแวดล้อมไม่ได้สร้างมลพิษ เสื้อผ้าพนักงานชุดพนักงานเนี่ยก็ผลิตจากแก้วรีไซเคิลแก้วพลาสติกแก้วเย็นนะเอามาทำ
อืม
upcycling recycle นะครับเป็นเสื้อนะครับเป็นผ้ากันเปื้อนต่างๆ น้ำยาล้างแก้ว น้ำยาล้างจานนะครับ น้ำยาเช็ดโต๊ะ น้ำยาเช็ดกระจก ต่างๆพวกนี้เราผลิตจากวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ
พอใช้พวกนี้มันดีต่อ พนักงานเรา
ครับ
แบบดีต่อลูกค้านะครับแล้วรวมถึงดีต่อสิ่งแวดล้อม
ตัว Amazon Concept Store แห่งนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของ Amazon ในอนาคตไหมครับ
ใช่ครับผมคือเราคงไม่ได้มีคาเฟ่อเมซอน concept store ในแบบเป็นร้อยหรือเป็นหลายๆร้อยเหมือนคาเฟ่อเมซอนทั่วไปนะครับ concept store เราคงจะเปิดไปเรื่อยๆแต่คงไม่ได้มากนัก
ครับ
แต่นวัตกรรมหรือ วัสดุหรือการออกแบบต่างๆ ที่นำมาใช้ใน concept store ถ้าเราพิสูจน์แล้วมันใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็สามารถคุ้มค่าต่อการนำไปใช้เนี่ยเราก็จะตัวอย่างเนี้ย นำไปใช้กับร้านทั่วไปในทุกๆสาขาของเราได้
ต้องถามแบบนี้ทำไม OR ถึงเน้นธุรกิจ non oil มากขึ้นนะครับในช่วงนี้
จริงๆต้องบอกว่าเราเน้นทั้งยังเน้นทั้งสองอย่างอยู่ก็คือธุรกิจ oil ที่เป็น mobility
ครับ
แล้วก็ธุรกิจที่เป็น non oil หรือเรียกว่า lifestyle
อืม
เราเน้นทั้งคู่แต่ว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการเติบโตของธุรกิจ oil เนี่ยสูงมาก
อืม
เราก็มาถูกทางแล้วแต่วันนี้เนี่ยจากนี้ไปเรา มองว่าอัตราการเติบโตธุรกิจmobility หรือ oil เนี่ยคงน่าจะลดลง
อืม
แต่อัตราการเติบโตของธุรกิจที่เป็นไลฟ์สไตล์หรือ non oil เนี่ยยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรากลับมาเน้นตรงนี้นะเพื่อการเติบโตของ
ครับ
ธุรกิจเราแล้วก็เพื่อการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ต้องการความเป็น all lifestyle มากขึ้นรวมถึง
อ๋อ
ธุรกิจซ่อมยานยนต์เราก็มีนะครับก็คือ Fit Auto ของเราเองที่อยู่ด้านหลัง
อ๋อตัวเองที่นี่ก็จะครบครันสามารถเข้ามาใช้บริการได้หมดเลย
อาหารนี่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพโอกาจูอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลี มีครบมาอยากให้เชิญชวนมาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่เรา
อ่า ทีนี้นอกจากร้านอาหารร้านรวงและบริการต่างๆทางด้านของ OR เนี่ยในแต่ละสถานีบริการก็จะมีการช่วยเหลือ SME ด้วยใช่ไหมครับ
ที่นี่ยังมีอีก2ร้านค้าหรือ2กิจกรรมที่ช่วยเหลือส่งเสริมคนตัวเล็ก
อืม
SME นะครับเรื่องแรกก็คือไทยเด็ดนะครับร้านไทยเด็ดข้างหลังเรานี่แหละ
ครับ ร้านนี้นะฮะ
ไทยเด็ดเนี่ยเป็น แบรนด์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับเพื่อคัดเลือกเอาสินค้าจาก ชุมชนจากคนตัวเล็กนะครับดึงตรงนี้กลับเข้ามาแล้วก็นำมาส่งเสริมการจัดจำหน่าย
ครับ
ในปั๊มของเราทั่วประเทศเราได้ช่วยเหลือสังคมนะครับได้ช่วยเหลือคนตัวเล็กแล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้เขา
อืม ครับ
นะครับซึ่ง OR ไม่ได้มีส่วนต่างไม่ได้อะไร
นั่นก็หมายว่าเราก็ใช้สาขาบริการของเราผ่านร้านที่ชื่อไทยเด็ดในการเป็นตัวผ่านของสินค้า SME นี่คือเท่าที่ดูนี่คือรวมของดีทั่วประเทศเอามาวางไว้ที่นี่ สามารถซื้อจับจ่ายกันได้กระจายรายได้ได้ด้วย
ก็อยากเชิญชวนนะครับให้พี่ๆน้องๆมาช่วยกันตรงนี้เพื่อเราทำเพื่อคนตัวเล็กจริงๆอันนี้คือโปรเจกต์ร้านที่1ของเราส่วนร้านที่2เรามีร้านพัดพัด
ครับ
นะครับที่อยู่ด้านหน้านะก็เป็นร้านใน มูลนิธิชัยพัฒนานะครับที่
ครับ
นำสินค้า จากชุมชนที่มูลนิธิ ส่งเสริมเข้ามาขายในสถานีของเราเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราภูมิใจ
ในเมื่อสถานีบริการเรามี non-oil มากขึ้นเรื่อยๆอนาคตจะสามารถไปถึงจุดนี้ได้ไหมครับสถานีบริการ no oil ไม่มีน้ำมันขายเลยในสถานีบริการน้ำมัน
ต้องบอกว่าวันนี้ปั๊มน้ำมันเราก็เป็นเหมือน บริการหนึ่งนะครับอนาคตเราคงจะไปสู่สถานีที่เป็นliving community สถานีนั้นอาจจะมีน้ำมันก็ได้ไม่มีน้ำมันก็ได้สถานีที่ไม่มีน้ำมันเราอาจจะเป็น EV แทนก็ได้หรือจะมีทั้งน้ำมันทั้ง EV ก็ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายทาง OR หรือ PTT Station เรามากที่เราต้องไปแต่ว่ามันก็ มันก็เป็นความยากนะแต่ก็เป็นโอกาสด้วย
ที่ไม่มีน้ำมันก็คือจะมีไฟฟ้าเป็นพลังงานไฟฟ้าส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ก็จะมีnon-oil หรือไลฟ์สไตล์เป็นหลักครับไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่อเมซอนร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นหรือจิฟฟี่ก็ตามนะครับร้านสะดวกซักของที่เราไปลงทุนอยู่ต่างๆพวกนี้รวมถึงการมี EV ด้วย
ครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่เรา กำลัง pilot แล้วก็กำลังจะเริ่มขยายออกไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็อย่าตกใจนะครับน้ำมันเราเชื่อว่ายังอยู่กับเราไปอีกนาน
ครับ
นานมากๆด้วยนะครับแต่คงจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้เติบโตก้าวกระโดดเหมือนเดิมแต่มันก็ไม่ได้ลดลงแบบน่าตกใจอะไรนะครับ
ปัจจุบัน PTT Station ในประเทศมีทั้งหมดราว 2,200 แห่งครับ ในปีนี้ 2567 ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกราว 100 แห่ง โดยจะเน้นเพิ่มสถานีชุมชนจากสัดส่วน 3% หรือ 64 แห่งในปัจจุบัน เพิ่มเป็น 8% หรือประมาณ 209 สถานีภายในปี 2030 อย่างไรก็ตาม OR ยังถือเป็นผู้นำในตลาดน้ำมันและขายปลีก โดยอาศัยความได้เปรียบด้านทำเล ศักยภาพและเครือข่ายธุรกิจ เพราะว่าคู่แข่งในปัจจุบันก็เติบโตเช่นกัน เน้น location ที่เติบโตได้และเร่งทำธุรกิจ Non-Oil Retail ให้มีความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้นะครับ OR ตั้งเป้าว่าจะทำให้ธุรกิจไลฟ์สไตล์สร้างสัดส่วนผลตอบแทนเข้ามาใน portfolio อยู่ในระดับ 30-40% ของ Total EBITDA ซึ่งในอนาคตเราอาจจะได้เห็น PTT Station ที่เป็น No Oil ไม่มีน้ำมันขายเลยก็เป็นได้ครับ